แล้วก็แบบจัดยิ่งใหญ่อลังการมาก รวมถึงเอ่อศิลปินรับเชิญต่างๆ แบบมากันแบบหนาแน่นเลยครับอ่า
เห็นมีกิจกรรมให้เราได้ออกแรงอะไรกันด้วย
นี่สองคนนี้เขาออกแรงครับ
เมื่อกี้เห็นเรื่องโหนมาเออใช่
มีมีทั้งหมด เจ็ด ฐานนะครับ ตามตัวละครในเรื่อง Thunderbolts เลยครับ ไม่ใช่แค่การเปิดตัวหนังธรรมดาครับ แต่ว่าคนทั่วไปสามารถมาร่วมสนุกได้ครับ ก็คือมาเล่นได้เลยแล้วก็แข่งชิงของรางวัลได้เลยครับผม
อืม
เมื่อกี้ฟิตแค่ไหนคะ
เต้ยฟิตไหม
ก็ โหนบาร์นะครับ ไม่ใช่วิ่งราวบาร์
อือหือ
เข้าใจไหมครับ
ให้โหนใช่ไหม
ใช่ครับโหนบาร์
เออ
ไม่ใช่ขโมยบาร์
อ๋อไม่ใช่
อ่าโอเค ต้องขยายความเฮ้ยขอโทษพี่เป้ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
เป้งง
ไม่งงไม่งงไม่งง
แล้วกิจกรรมในการที่เขามาออกกำลังกายเนี่ยเป็นการร่วมสนุกใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมสามารถแข่งรับของรางวัลได้
ใช่ครับ
แล้วก็เขาเขาเขาร่วมร่วมเหนื่อยด้วยเนาะ
ร่วมเหนื่อย
ร่วมเหนื่อยด้วย แต่ผมว่ามันได้เหงื่อได้อะไรแล้วมันแบบมันอ่า
เข้ากับธีมหนัง
ใช่
เราจะแข่งเดี่ยวก็ได้หรือว่าแข่งเป็นกลุ่มก็ได้ครับผม
อืม
โอเค เราเป็นแฟนหนังเรื่องนี้อยู่แล้ว
ชื่นชอบอะไร
ชื่นชอบอะไรใน
ในหนังเรื่องนี้
ชื่นชอบอะไรครับ
ผมผมชื่นชอบความเป็นเอ่อมาเวลอยู่แล้วครับผม
อ่า
แต่ว่าเวอร์ชันนี้เราจะได้เห็นวายร้ายรวมตัวกัน มากอบกู้โลกในวันที่ฮีโร่ไม่อยู่ครับผม
อ่า
คุณเป้ล่ะครับคุณเป้
ตลกแน่นอนครับสนุกสนานแน่นอนครับ เพราะว่าผู้กำกับก็มีฝีมือด้านการเสียดสีการกลั่นแกล้งกันครับ แล้วก็ฉากแอคชั่นเขาพยายามใช้ ซี จี ให้น้อยที่สุดครับผม ก็ลองไปดูความมันดูครับ
ครับผมก็ก็ผมผมชอบอยู่แล้วนะครับว่าเป็นเอ่อภาพยนตร์แอคชั่นแล้วก็อย่างที่พี่เป้บอกนะครับว่าจะมีความตลกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะดูแอคชั่นที่แบบไม่ได้ขมวดคิ้วอย่างเดียวไงมันก็จะแบบดูขมวดคิ้วด้วยแล้วก็มีความยิ้มยิ้มด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นการพลิกบทบาทนะครับจากเอ่อคนที่เคยร้าย แล้วก็คราวนี้เขาจะมีภารกิจในการปกป้องโลกนะครับก็อยากให้ติดตามชมว่าเขาจะปกป้องโลกได้แบบใดนะครับผมมาดูมาชมกันครับกับ Thunderbolt
ครับ
หนึ่งพฤษภา
วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้ครับผมรอบพิเศษ สามสิบ นี้ครับผมฝากติดตามด้วยครับ
พี่เป้อยากพูดอะไรไหม
ครับ ก็ฝากด้วยนะครับ Thunderbolts นะครับผม
ฝากหนังเรื่องนี้
ฝากหนังเรื่องนี้ด้วยครับตอนนี้ยังไม่กล้าฝากอย่างอื่นนะครับ
อ่า
ฝากเรื่องนี้ก่อนครับ
ร้อยล้านยังร้อยล้านยัง
แปดสิบครับแปดสิบ
ถ้าร้อยล้านจะได้เห็นร้อยร้อยถ้าร้อยจะเห็นอะไรจากพี่เป้บ้าง
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอ่ออ่ะร้อยอะครับร้อยได้เห็นผมรวยครับเอ้ยไม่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 ใช่
ผมคิดว่าทองอาจจะเส้นหนาขึ้น
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับก็นั่นแหละครับฝากด้วยครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ตายเลยกู
เฮ้ยแปดสิบแล้ว
แปดสิบแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเออไม่แน่
มีเงินเรานะ มีเงินเราอยู่
ขอบคุณมากนะครับ
พี่เป้พี่เป้ขอบคุณค่ะ
ครับครับโอเคครับ
สามคนค่ะแบบนี้นะคะ พี่ครับพี่ครับต้องครับ
โอเคบ๊ายบายทุกคนครับ ขอบคุณครับ
นะครับ
พี่
ฝากหนังด้วย
พี่บุ๊คสวัสดีครับ
นะคะพี่เป้
เป้ รอฉลองร้อยล้านเชิญไปงานด้วยนะ
นี่ ไปประกวดมาไปประกวดมา
เชิญไปงานด้วยนะ
ประกวดที่อิตาลีมา
หนังเหรอ
ยังไงยังไงบ้างยังไงบ้าง
คุยได้ไหม
ตอนแรกเขา